สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้มาคลิปสั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ กลวัฒน์การทำงานของเครื่องยนต์ 4 จังหวะดูดอัดระเบิดคายเบื้องต้นพื้นฐานเดี๋ยวเพื่อนๆก็รอชมในคลิปเต็มคลิปยาวก็แล้วกันเดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะจังหวะดูดมันอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆดูดอัดระเบิดคายเนี่ยนะครับจังหวะนี้นะครับลูกสูบเลื่อนลงด้วยความเร็วลูกสูบเลื่อนลงด้วยความเร็วนะครับวาล์วไอดีเปิดนะครับมันเกิดสุญญากาศมันก็ดูดอากาศผสมกับน้ำมันเข้ามานะครับหรือว่าถ้าเป็นรถดีเซลนะครับก็จะดูดจะมาเฉพาะอากาศแล้วมารอการฉีดน้ำมันทีหลังนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็คือการดูดเมื่อลูกสูบเลื่อนลงไปสุดปั๊บนะครับวาล์วไอดีปิดนะครับลูกสูบเลื่อนลงไปสุดวาล์วไอดีปิดนะครับพอนะครับวาล์วไอดีปิดแล้วลูกสูบเลื่อนขึ้นมาเขาเรียกว่าจังหวะอัดนะครับพออัดอากาศเนี่ยนะครับอัดอากาศจากปริมาตรเยอะๆอัดอากาศให้มีปริมาตรที่เล็กลงให้เกิดความร้อนนะครับพออัดอากาศขึ้นมาก่อนที่จะถึงศูนย์ตายบน อัดอากาศขึ้นมาก่อนที่จะถึงศูนย์ตายบนประมาณ 5-10 องศาจังหวะนี้ถ้าเป็นรถดีเซลหัวฉีดนะครับก็จะฉีดน้ำมันเข้ามานะครับถ้าเป็นรถเบนซินก็จะเป็นจังหวะที่จ่ายประกายไฟหัวเทียนเป็นจังหวะจุดระเบิดนะครับ พอรถมันจุดระเบิดเป็นไฟเป็นระเบิดลูกไฟปั๊บนะครับแรงอัดแรงจุดระเบิดมันก็จะผลักดันให้หัวลูกสูบของเรา ย้อนกลับลงไปนั่นเองนะครับ จุดระเบิดแล้วก็ลูกสูบเลื่อนลงไปนะครับพอลูกสูบเลื่อนลงไปปั๊บนะครับลูกสูบกำลังจะลงไปสุดนะครับลูกสูบกำลังจะเลื่อนลงไปสุดเนี่ยนะครับวาล์วไอเสียมันเปิดสวนขึ้นมาเห็นไหมวาล์วไอเสียเปิดสวนขึ้นมานะครับนี่ลูกยังไม่สุดนะวาล์วไอเสียมันเปิดขึ้นมาแล้วเห็นไหม นะครับ นะครับพอลูกสูบเลื่อนลงไปสุดแล้วนะครับลูกสูบเลื่อนขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นการผลักดันไอเสียออกไปนั่นเองนะครับไอเสียที่เกิดจากการเผาไหม้นี่แหละ นะครับผลักดันออกไปทางท่อไอเสีย นะครับพอมันผลักดันออกไปนะครับวาล์วไอเสียเริ่มปิดเนี่ยนะครับดูดีๆนะต่อไป จะเป็นจังหวะโอเวอร์แลปนะครับ วาล์วไอเสียปิดยังไม่สนิทวาล์วไอดีสวนขึ้นมาเห็นไหมนะครับวาล์วไอเสียปิดยังไม่สนิทวาล์วไอดีเปิดสวนขึ้นมาจังหวะนี้นะครับเขาเรียกว่าจังหวะโอเวอร์แลปเป็นการกวาดล้างไอเสียโดยการนำเอาไอดีมาขับไล่ไอเสียในจังหวะนี้เราไม่สามารถปรับตั้งวาล์วได้เพราะว่าวาล์วมันยกค้างอยู่ทั้ง2ตัวนะครับให้เพื่อนๆหมุนไปอีกหนึ่งรอบนะครับหมุนไปอีกหนึ่งรอบนะครับวาล์วไอดีนะครับเปิดเป็นจังหวะดูดนะครับแล้วก็ลูกสูบเลื่อนขึ้นมานะครับก็จะเป็นจังหวะอัดนะครับจังหวะนี้เราสามารถทำการปรับตั้งวาล์วได้เลยนะครับทุกท่านอ่ะนะครับในคลิปนี้นะครับเอามาเล่าสั้นๆให้เพื่อนๆได้ฟังเดี๋ยวรอชมคลิปยาวคลิปเต็มได้เร็วๆนี้ครับสวัสดีทุกท่านครับ